บสาวของหนุ่มคนหนึ่ง ที่มีลีลาการจีบขั้นเทพเลยครับ สืบสานเพลงนี้โดย วี ยี่สิบสาม tao ครับขาดคนหุงข้าว
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักนุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ฉันเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานคนเปลฝากพี่ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะไม่ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นของเดียวกัน ใครอยากกินข้าว tao บ้างครับ
tao วียี่สิบสามครับ โอ้ขาดคนหุงข้าวนะครับ เชิญคุณเป็ดครับ
จบละ ทำไมมันสั้นนิดเดียวอะลูก
ครับ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ดูยังไม่หายเพลินเลย ใช่ไหม tao คะ เพลงนี้ อีกนิดหนึ่งไปแล้วนะ tao อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแล้วก็ เงี้ยอีกนิดนึงเนี่ยมันแบบมันครูจะมอง tao อีกแบบหนึ่งแล้วนะ <laughs> อย่านะ tao นะคะสนุกดีค่ะแล้วก็ แต่ความแข็งแรงอ่ะในเสียงร้องอ่ะมันไม่เท่ากับพลังในการเต้นแล้วแบบ acting ที่ tao ทำหน้าทำตามันไม่พอดีกันนะคะเพราะฉะนั้น tao ต้องเพิ่มพลังในเสียงร้องมาเข้าไปอีกนะคะเพลงนี้สนุกดีเออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแมวครับ
สวัสดีครับ tao
สวัสดีครับ
ขึ้นต้นมาน่ารักดีนะครับ tao มันกำลังพอดีมันกำลังพอดี ดูแล้วอยากเป็นหม้อหุงข้าวเลย แต่ว่าบังเอิญพี่เป็นผู้ชายคือแต่ว่าหลังๆพี่ว่าอาการมันจะเริ่มเยอะไปหน่อยอาการมันมันมันเหมือนว่าเฮ้ยอยากหุงข้าวอยากหุงข้าวมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้ว tao คือถ้า tao ว่าบ้านพี่ขาดคนหุงข้าวพอดีพอดีเออมันก็มีอยากเป็นหม้อหุงข้าวได้แต่พอเฮ้ยอยากหุงข้าวมันมันกลายเป็นอะไรแล้วไม่รู้ต้องระวังนะมันคือคักเกินไป
ครับ
นะครับก็ก็ต้องดูแลตรงนี้นิดนึงเรื่องพิชคุมได้ดีนะครับคุมได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีความสนุกสนานในการแสดงครับโชคดีครับ
ครับ
คุณป่าครับ
น้อง tao ครับ
ครับผม
มีอยู่ช่วงหนึ่งของเพลงนี้เนี่ยนะครับพี่เกือบจะเรียก tao ว่าแต๋วแล้วครับ แต่แต่ ไม่ใช่ข้อผิดน่ารักดีโชว์นี้นะครับสนุกถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะแววตาน่ารักเจ้าชู้สุดๆนะครับ ที่สำคัญเพี้ยนสุดๆด้วยนะครับ เรื่องเพี้ยนเนี่ยเราต้องแก้ไขอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เพลงนี้พี่ก็ชอบ ขาดคนหุงข้าวแต่ที่บ้านพี่เนี่ยขาดคนคลุกข้าวนะครับหลังๆนี่กินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวเลย มีโอนี่แหละครับขอให้โชคดีนะครับน้อง
ขอบคุณครับ
น้อง tao
tao วียี่สิบสามครับ รวดเร็วเหลือเกินนะครับผ่านไปแล้ว ห้าโชว์ด้วยกันห้าเพลงด้วยกันนะครับเพลงต่อไปนี้เหมาะเหลือเกินครับที่จะต่อจากเพลงเมื่อกี้นี้เพราะว่าเพลงที่ tao ร้องนั้นแค่จีบเท่านั้นเองแต่เพลงต่อไปนี่ถึงขอแต่งงานกันเลยนะครับ สืบสานความรักโดยคชา วี สาม และเปรม วี ยี่สิบเอ็ด ชวนน้องแต่งงานครับ